ใครมีแบงค์ร้อยพระเจ้าตากสินมหาราชแบบนี้นะครับคุณพลาดไม่ได้นะครับคุณจะต้องรีบมาดูกันเลยทีเดียวนะครับนะต้องบอกเลยว่านะครับคุณอย่าเพิ่งรีบนำไปใช้ถ้ายังไม่ได้ดูนะไลฟ์นี้ครับ ก่อนอื่นก็ต้องนะสวัสดีครับสวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับผมปุณพัฒน์ศิระเรืองวณิชเจ้าของร้านปาหนันครับวันนี้นะครับผมยังเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องแบงค์นะครับนะเป็นธนบัตรในสมัยรัชกาลที่9แบบหมุนเวียนนะครับซึ่งนะมี FC นะครับถามผมเข้ามาว่ารับซื้อหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นนะวันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับนะเป็นเรื่องที่นะหลายคนอาจจะไม่รู้ครับเพราะว่าไม่ได้นะมีการเปิดเผยสู่สาธารณชนนะเป็นเรื่องราวที่ส่วนใหญ่นักสะสมเขาจะรู้กันนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของแบงค์ร้อยรุ่นนี้นะครับนะหรือว่าเราเรียกกันว่านะแบงค์ร้อยพระเจ้าตากสินนั่นเองครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับแบงค์ร้อยนั้นนะครับเราจะมีนะ ทำออกมาแล้วนะครับนะก็รุ่นนี้นะครับต้องบอกเลยว่านะอยู่นะในรุ่นนะแบงค์ร้อยแบบที่16ครับมีการเปลี่ยนแปลงมานะครับมีการเปลี่ยนแปลงมาแล้วหลายครั้งครับสำหรับนะครับแบงค์ร้อยแบบที่16นี้นะแบงค์ร้อยพระเจ้าตากสินนั้นนะครับมีการนะประกาศใช้นะเมื่อวันที่27ธันวาคมพ.ศ. 2557 557นั่นหมายความว่านะครับมีการทำออกมาใช้ไม่กี่ปีเท่านั้นครับนะมีการทำออกมาใช้ไม่กี่ปีคือแค่ปี57เท่านั้นก่อนที่จะมีรุ่นสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่9คือเป็นรุ่นที่มีการนะทำออกมาในปีพ.ศ. 2559นะที่ลึกเพลิงพระศพนั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับรุ่นนี้นะรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่มีการทำมาเป็นแบบที่16นะครับแล้วรุ่นที่เป็นเพลิงพระศพก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะเป็นด้านเนี่ยเป็นในหลวงรัชกาลที่9นะครับแบบนี้นะครับนะแต่ ก่อนหน้านั้นคือนะแบงค์ร้อยจะเป็นแบบนี้เป็นรุ่นพระเจ้าตากสิน เป็นรุ่นพระเจ้าตากสินครับซึ่งนะครับก็คล้ายๆกับแบงค์ร้อยที่ผ่านมานะครับลายน้ำก็จะเป็นลายน้ำนะครับของในหลวงรัชกาลที่9แล้วก็มีตัวนะเลขนะมีตัวเลขนะลายน้ำพื้นด้านหน้านะครับมีตัวเรียกว่าอะไรอะเลขร้อยมีร้อยนะเห็นร้อยอยู่ข้างล่าง มีร้อยตรงนี้นะมีร้อยตรงนี้นั่นแหละนะครับเป็น เรื่องของลายน้ำแบงค์รุ่นนี้ครับสำหรับแบงค์รุ่นนี้ ทำออกมานะใช้นะเพียงแค่ทำออกมานะเพียงแค่2ปี นะ2ปีที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครับเพราะฉะนั้นใน2ปีนี้นะถ้าพูดถึงการทำออกมานั้นนะครับนะการทำออกมานั้นค่อนข้างที่จะน้อยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับแบงค์ร้อยที่ใช้ก่อนหน้านั้นนะครับอย่างแบงค์ร้อยที่ใช้ก่อนหน้านั้นนะครับเราจะเรียกว่าแบงค์ร้อยแบบที่15นะแบบที่15แบงค์ร้อยแบบที่15ก็จะมีแบบที่เป็นรุ่นเกี่ยวกับรุ่นของเลิกทาสแล้วก็รุ่นโรงเรียนเลิกคือรุ่นนั้นนะบอกเลยว่าผลิตออกมามหาศาลมากเยอะแยะมากมายนะครับหลายนะหลายร้อยหมวดกันเลยทีเดียวครับแต่รุ่นพระเจ้าตากอย่างที่บอกอะนะทำออกมาแค่2ปีเพราะฉะนั้นจำนวนการผลิตนั้นไม่ได้เยอะนะเพราะฉะนั้นครับไม่ได้เยอะนั้นครับก็จะมีบางรุ่นนั้นที่มีความยังคงมีความหายาก ยังคงมีความหายากเท่าไหร่นะครับคลิปนี้ถ้าเกิดใครไม่ได้ดูนะไม่ได้ดูนะเกี่ยวกับเรื่องของแบงค์ร้อยพระเจ้าตากนั้นนะครับนำไปใช้แล้วคุณจะโคตรเสียดายเลยนะครับวันนี้นะครับถ้าใครมีนะตามที่เราประกาศรับซื้อนะอย่าลืมนะ Facebook ปาหนัน Line แอดปาหนัน888โทรศัพท์ 054-07303 นะครับร้านของเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับเมื่อกี้นะครับผมยังไม่ได้บอกเกี่ยวกับเรื่องของรุ่นที่ในวงการเขาเล่นกันนะสำหรับนะแบงค์ร้อยพระเจ้าตากสินมีนะแบบที่วงการนั้นเล่นกันครับต้องบอกเลยนะฮะว่ารุ่นนี้นะมีการทำออกมาลายเซ็นออกมานะเพียงแค่นะ3แบบเท่านั้นครับก็คือนะครับมีลายเซ็นนะครับอะไรก็คือเป็นสมหมายกับประสานแล้วก็มีลายเซ็นอภิศักดิ์ประสานแล้วก็มีลายเซ็นอภิศักดิ์นะวิรัไทยนะคุณรู้ไหมว่านะแค่2ปีนะที่มีการประกาศใช้ครับวันที่27ธันวาคมปี2557เนี่ยมีการเปลี่ยนลายเซ็นไปแล้วถึง3แบบ มีการเปลี่ยนลายเซ็นไปแล้วถึง3แบบแล้วมีรุ่นที่ วงการนั้น นะฮะเล่นกันตามคู่มือที่บอกไว้นะซึ่งนะคู่มือที่บอกนั้นนะจะมีหมวดหายากที่คนเล่นกันด้วยนะซึ่งถ้าพูดตอนนี้นะพวกคุณอาจจะจำไม่ได้หรอกนะอย่างเช่นพวกนะ 1A พอ 2A พอ 3A พอ 4 พอ 5A พออะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ 1A พอนะ 1A พอนะ 2A พอ 3A พอแต่ว่าเป็นอีกลายเซ็นหนึ่งอย่างเงี้ยก็จะยากนะพวกนะ 3A พอ 4A พอ 5A พอที่เป็นลายเซ็นอภิศักดิ์วิแล้วก็วิรไทยอะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างที่จะสับสนหน่อยนะครับนะพวกนะ 1A พอหรืออะไรเนี่ยเรายังไม่พูดเรื่องนั้นผมจะเอาแบบข้อมูลที่ง่ายๆที่สุดที่ท่านสามารถนะนำไปดูได้นะนำไปดูได้ก็คือนะเรื่องเกี่ยวกับหมวด S หมวด S พอพาน หมวด S พอพานนั้นจะมี 0S พอพานกับ 1S พอพานนะครับที่มีระบุไว้ในหนังสือคู่มือนะสภาพที่ นะไม่ผ่านการใช้ผมบอกแล้วไม่ผ่านการใช้มีการเล่นกันนะเพราะถ้าเกิดคุณเอาไปใช้แล้วโอ้โหโคตรเสียดายเลยนะมีไม่ผ่านการใช้นะวงการเขายังคงตามหากันแต่ราคานั้นนะครับนะคู่มือบอกว่านะใบหนึ่งจะอยู่ที่ราวประมาณ300คู่มือนะเขาจะมีบอกไว้ว่าเนี่ยนะรุ่นนี้พระเจ้าตากเนี่ยนะมีบอกไว้คู่มือประมาณใบหนึ่งประมาณ300ประมาณ300นะตามคู่มือนะใบหนึ่งประมาณ300แต่ต้องบอกเลยว่า300นั้นเป็นข้อมูลตามคู่มือครับเพราะว่าราคาเล่นกันนั้นยังอยู่ที่ความชอบล่าสุดที่ผมเห็นสภาพที่ไม่ผ่านการใช้ขายกันใบละ130 บาท130ถึง150 บาทเพราะฉะนั้นฮะราคานี้คือยังไม่แรงเท่าไหร่แต่ มันก็ยังมีราคาดีกว่าที่เราจะเอาไปใช้ถูกต้องไหมฮะ นะอย่าเพิ่งเอาไปใช้พวกนั้นอย่าเพิ่งเอาไปใช้เลยแต่ถ้าเกิดสภาพที่ผ่านการใช้แล้วยังนะยังไม่จบนะสภาพที่ผ่านการใช้แล้วมีรุ่นที่วงการสะสมเขายังคงนะซื้อกันผ่านใช้ก็ซื้อพูดง่ายผ่านใช้ก็ซื้อถามว่าเป็นไงคุณดูใบนี้ฮะ ใบนี้ฮะ หมายเลข4 3 3 3 3 3 3นี่คือเลขสวยครับ ถ้าคุณมาเจออย่างนี้นะคุณมาเจออย่างนี้นะ เนี่ยคุณเห็นไหมว่า3ไม่หมดทุกตัวนะเพราะมี4 3ไม่หมดทุกตัวเพราะมี4เพราะฉะนั้นนะครับถ้าแบบนี้สภาพที่ผ่านใช้มา วงการก็ยังเล่นกันครับมากราคานี่คือสูงกว่าหน้าแบงค์อยู่แล้วครับหน้าแบงค์เท่าไหร่100 เดียว100 เดียวฮะแต่ถ้าเกิดสภาพแบบมี33หรือเลขสวยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันมีคนที่พร้อมที่จะเอาแบงค์สภาพที่ผ่านการใช้ไปทำความสะอาดทำไปทำการรีดให้สวยๆเพราะเชื่อว่าอนาคตนั้นยังคงเป็นเหรียญที่นะยังเป็นแบงค์ที่มีราคา สูงกว่าหน้าแบงค์นะหน้าแบงค์ที่บอกว่า100เนี่ยนะเลขสวยเนี่ยนะยังมีมูลค่าสูงกว่าหมวดหายากไม่ผ่านการใช้ยังมีราคาสูงกว่านะเพราะฉะนั้นนะครับแบงค์พระเจ้าตากเนี่ยนะครับประเด็นหนึ่งแล้วที่ผมบอกไปแล้วก็คือนะทำออกมาใช้เพียงแค่2 ปีแค่นั้น2 ปีเท่านั้นนะก่อนที่จะมีการเปลี่ยนเป็นรุ่นเพลิงพระศพ เพราะฉะนั้นนะครับจำนวนการผลิตนั้นก็ยังคงน้อยครับหมวด S ก็ยังคงเป็นหมวดที่ค่อนข้างหายากในระดับหนึ่งวงการก็เลยเล่นกันหมวด S นะหมวด S นะหมวด S พอพานนะครับค่อนข้างหายากแล้วก็ยังมีอย่างที่บอกแหละหมวดหายาก 1A พอ 2A พอซึ่งเอาไว้วันหน้าเดี๋ยวผมจะคุยกันเพราะว่าถ้าเกิดคุยตอนนี้ครับใครที่ไม่มีหนังสือนี่คือสับสนแน่นอนนะฮะถามว่าราคาพวก 1A พอ 2A พอราคาเท่าไหร่คู่มือบอกว่า200นะ200นะแต่ราคาที่เล่นกันจริงๆต้องบอกเลยว่าราคาเนี่ยก็อาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้นมันอยู่ที่ความพึงพอใจเพราะฉะนั้นนะครับผมบอกเลยฮะใครมีแบงค์ร้อยพระเจ้าตากแบบนี้เนี่ยฮะอย่าเพิ่งรีบใช้ครับข้อมูลนี้หลายคนไม่รู้กันนะฮะบอกเลยว่าอย่าเพิ่งรีบใช้ ถ้าใช้ไปแล้วนะครับคุณจะเสียใจภายหลังนะฮะใครมีของที่ผมประกาศรับซื้อนะยืนยันหลายครั้งนะสามารถติดต่อหาผมได้นะ Facebook ปาหนัน Line @ปาหนัน88แล้วก็โทรศัพท์ 054-07303 นะครับร้านของเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับก็ส่งภาพมาประเมินราคาก่อนได้นะครับนะประเมินราคาก่อนได้ถ้าตกลงพึงพอใจอะไรที่ขายได้คือมีทีมงานเขาคอยให้ความรู้อยู่แล้วอะไรขายไม่ได้ก็คือขายไม่ได้แค่นั้นแหละครับ